คืออันนี้นะครับ ตัดต่อหมอปลา
ไม่ว่าอะไรหมอ
นะครับ
หมอจะเดินว่าผม
เงินรายได้เดือนหนึ่งเนี่ยที่มีเนี่ย
การที่พี่เข้ามาตรงนี้
เอาไปทำอะไรบ้างไหนบอกกูดิ
มันก็จะเริ่มจริง
ก็เอาไปให้พ่อให้แม่ไง
แต่มันจะเริ่มแบบว่า
มึงไม่จริงมึงเอาความจริง
มึงเอาสเปซ
คือเงินที่มีเนี่ยมันก็ให้ไปหมดเลยครับ นะครับ
เดี๋ยวขอแยกก่อนนะ
แล้วก็เนี่ย TikTok ครับมาดู TikTok หน่อยครับขอดู TikTok นิดนึงครับไอ้จัดนี่
รักษาของได้
นี่นะครับ TikTok มัน
นี่ก็
ปอนครับนี่ซูมเข้ามานิดนึงนะครับดูหน่อยนะครับ
ลองดูตรงนี้ใช่นะเออไม่ไม่ผมนะไป
อ่า ดูนะฮะแล้วมันติดตามใครดูไอ้จัดนี่มีคนติดตามหกหมื่นห้า นะแล้วมันติดตามใครดู กูคนเดียว
ท่านศาสดาไง
เออศาสดาอะไรศาสดา เอางี้นะครับ ใครที่ กดติดตาม ตอนนี้นะฮะใครที่กดติดตามตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้ปอนติดตามกับตัดต่อหมอปลาครับหน้า ใครอยากได้เงินก็ทักมาได้นะฮะเดี๋ยวจัดให้